ทุกคนครับหลังจาก เมื่อคืนนี้นะฮะ ก็มีฝนตก ก็บรรยากาศภายในสวน สวนบ้านนอกก็เจอสภาพน้ำ เจิดนองเต็มคลองไส้ไก่ นะ เนี่ยนะครับ ตกดีมาก น้ำในคลอง เหลืองเลยขุ่นขุ่นขุ่น <laughs> นี่นะครับบรรยากาศ ให้ดูสภาพนะหลัง ก็ไม่นึกนะฮะว่าฝนจะตกแบบ ต่อเนื่องกันเลย โหหลายชั่วโมง อยู่ฮะ คลองไส้ไก่ น้ำขุ่นเลย นะฮะ น้ำขัง ส่วนนี่ธนาคารน้ำก็ น้ำเจิดนอง <laughs> ก็ดีนะหลังจากที่อากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนมันก็ได้ฝนตกมาบ้างมันก็โอเคอุ้ย ผมยังไม่กล้าเดินนะฮะเพราะว่า ดินยังอุ้มน้ำอยู่แล้วมันจะ แฉะ จะเป็นโคลน โอเค นี่ฮะบรรยากาศฝนตก เมื่อคืน สภาพ ต้นหอม ไอ้ที่ปลูกในกระถางก็ยังโอเคอยู่ไม่มีปัญหานะฮะ ปัญหาอย่างเดียวคือดิน น้ำ ฝนตกมามันก็ไหลลงคลองไส้ไก่จนเหลืองขุ่นหมดเลย อันนี้ก็ส้มจี๊ด นะฮะ คนมาอยู่ สวนบ้านนอกนะครับ จากสถานการณ์ที่ผ่านมา มีฝนตก คลองไส้ไก่ของผมก็ขุ่นตอนนี้ก็เริ่ม เปลี่ยนสภาพ จะใสแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วฮะแล้วก็ เมื่อวานก็ปรับปรุง ตรงขอบ บ่อน้ำใหม่นะครับ ทำใหม่นะฮะเพราะว่ามัน มันไม่สวยนะครับแล้วก็ น้ำมันไหลเข้าตอนนี้ก็เริ่มยกระดับนิดนึง นี่นะ แล้วก็วาง วางผัก ดูนะ ก็ปลูกขึ้นช่ายเอาไว้ตั้งนานนะเอามาใส่ ภายในคลองเนี่ยฮะ ดูนะ น้ำเริ่มใส เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ก็ปลูก อีนูนนะฮะ ปลูกผักอีนูนอยู่สองต้นนะฮะ นี่ครับ ลงเมื่อเช้านี้เอง นะครับ อันนี้เป็นโหระพา โอ้ยกระเพรากระเพรา ดอกมะลิ ดินตรงนี้ก็ยังไม่ เอาไปไหนนะครับเดี๋ยวว่าจะผสมปุ๋ย จะ หมักดินไว้ก่อนนะครับ ส้มจี๊ด สามลูกสามหน่วย ตัวนี้ก็สอง ออกแล้วนะฮะ เนี่ยโหระพา ลง ต้นหอม งามงาม กำลังงามกำลัง ใบก็เก็บใบเรื่อยๆนะไป จิ้มน้ำพริกใส่ ต้มนู่นนี่นั่นในครัวเรือน อันนี้ก็ลงมะเขือ <laughs> ลงทิ้งทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ นี่ครับน้ำ บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ เมฆฟ้าครึ้มๆเหมือนว่ามันจะตกฝนมันจะตกมาอีก นะ นี่นะครับ ดูกล้วย กล้วย นะ มะม่วงเขียวใหญ่ ร่วงก็ร่วง ไอตอน มีดอกก็โอ้ยเต็ม ตอนนี้ก็เริ่มร่วงแล้ว นะฮะ พริกไทย สองต้น ดูหน่อยดูหน่อย นี่นะครับ ต้นพริกไทย ของเรา ให้ผลผลิตได้กินตลอด บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับในสวนบ้านนอกนะครับ ก็ปรับปรุงพื้นที่ไปเรื่อยๆหาต้นไม้มาลงเรื่อยๆนะครับหาปรุงหาผัก อยากกินอะไร ก็จะหามาปลูกนะฮะ ส่วนผักครัวเรือนเราก็มีนะฮะ ต้นหอมผักชีตะไคร้ ใบมะกรูดอะไรก็มีนะ พยายามหาให้ครบวงจรเพื่อเราจะได้ประหยัดหน่อย <laughs> นี่นะ อันนี้ก็เอาโต๊ะเก้าอี้ลายเย็นๆก็มานั่งชม มานั่งจิบบรรยากาศ ภายในสวนเล็กๆนะครับ ก็ สนุกดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกที่เพาะ ไว้นะต้นพริกนะฮะเนี่ย รอเขาใหญ่กว่านี้หน่อยเดี๋ยวจะขยับขยายลง กระถาง นะ มะพร้าวน้ำหอม ดูเขาติดลูกเลย สี่ห้าลูก <laughs> หนึ่งทลายมีแค่เนี้ย เออ งานนั้นก็ร่วงหมด เหลือแค่ลูกเดียวดูสิ โอ้ ร่วง มะพร้าวน้ำหอม นะตัวนี้ มะพร้าวน้ำหอม ต้นตะไคร้ ก็โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ